สวัสดีครับพบกับผมปีชัยเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool นะครับพบกันในครั้งนี้ในเรื่องราวที่สุดแสนจะ Amazing นะครับเป็นระบบอุปกรณ์สระว่ายน้ำ complete set ประกอบเสร็จพร้อมใช้งาน ในชุดนี้นะครับจะเป็นตัว supply ระบบ ไฟฟ้าด้วยระบบ solar system นะครับหรือระบบพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเองนะครับ เราให้ชื่อชุดนี้ว่าชุด ECO Salt Chlorinator Ionizer นะครับเป็นระบบเกลือพร้อมด้วยระบบน้ำแร่ในชุดเดียวกัน นะครับโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ โคมไฟใต้น้ำใช้เป็น DC นะครับรับพลังงานจากแสงอาทิตย์ได้นะครับนี่คือระบบที่สุดยอดมากๆเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันทำงานกันยังไงนะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับตัวแผ่นโซลาร์เซลล์ผมใช้ 1,000 วัตต์ 2 ตัวนะครับ ตัวสำคัญก็คือตู้ control Eco Ionizer Salt Chlorinator นะครับ มีตัวแบตเตอรี่สำรองปั๊มสระว่ายน้ำซึ่งเป็น solar pump นะครับให้ดูสเปคนิดนึงนะครับสามารถทำ flow rate max ได้ที่ 17 คิวต่อชั่วโมงนะครับ 0.75 แรงม้าถังกรองทรายเราใช้เป็น EMOC MFV นะครับตัวเครื่องเกลือเราใช้เป็น EC Salt Chlorinator นะครับซึ่ง supply voltage เราใช้ 24 โวลต์จากตัวระบบ solar system ตัวนี้นะครับพระเอกของเราอีกหนึ่งตัวก็คือตัวชุด Eco Ionizer นะครับตัวนี้เป็นตัวทำน้ำแร่นะครับ การเกิดปฏิกิริยาน้ำแร่จะเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ที่ตรงนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับเกลือนะครับสามารถทำปฏิกิริยาได้อย่างชัดเจนนะครับไม่แพ้ ที่เราใช้ supply ไฟจากระบบไฟฟ้านะครับโคมไฟใต้น้ำนะครับเป็นแบบ DC นะครับ ประหยัดพลังงานแสงสว่างสูงนะครับ ที่สำคัญนะครับ ไม่ร้อนนะครับ flow rate ของปั๊มสูงมากนะครับ นี่คือความสุดยอดของชุดอุปกรณ์สระว่ายน้ำ complete set ประกอบเสร็จพร้อมใช้งานนะครับจาก WinWinPool ซึ่งใช้ระบบโซล่านะครับเข้ามาจัดการกับพลังงานนะครับให้ประหยัดมากที่สุดนะครับเป็นระบบสุขภาพดีต่อสุขภาพและก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมนะครับลดการใช้พลังงาน ลดปัญหาโลกร้อน ด้วยราคาที่พิเศษกว่าใครแน่นอนนะครับที่ WinWinPool เท่านั้นนะครับมีแห่งเดียวในโลกนะครับระบบนี้ทำไมถึงมีแห่งเดียวในโลกคนที่ทำโซล่าเขาก็ทำโซล่าไปนะครับ ไม่ได้ควบรวมกันกับระบบสระว่ายน้ำถึงแม้จะมีทำด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่สามารถควบรวมนะครับทั้ง 2-3 ระบบนี้เข้าด้วยกันนะครับสุดยอดของเทคโนโลยีนี้สุดยอดของไอเดียนี้นะครับเพื่อสุขภาพของคนไทยและก็คนทั้งโลกนะครับพร้อมกันกับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากที่สุดด้วยโซล่าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ระบบน้ำที่ผ่านจากการบำบัดนะครับ ก็จะมีความเค็มนิดหน่อยนะครับ เรารักษาค่าเกลือในระบบนี้เพียง 1,500 ถึง 2,000 ppm นะครับ เรา รักษาค่าคลอรีนอยู่นะครับ ไม่ให้เกินนะครับ 0.5 ppm ประกอบกับความสามารถของระบบน้ำแร่ ซึ่งสามารถในการฆ่าเชื้อรา และก็ป้องกันการเกิดตะไคร่น้ำได้เป็นอย่างดีทำให้น้ำมีความนะครับสะอาดสดใสนะครับเป็นประกาย พร้อมทั้งมีกลิ่นหอมนะครับ สนใจอุปกรณ์ชุดนี้นะครับ อย่าลืมโทรหาเรานะครับ WinWinPool เท่านั้นนะครับ 025081326 ถึง 7 เช่นเคย หรือจะ add ไลน์มาคุยกัน ก็ เป็นไลน์ add นะครับ @winwinpoolshop นะครับ หรือจะช้อปปิ้งออนไลน์อุปกรณ์สระว่ายน้ำครบวงจรมากที่สุด ก็ www.winwinpoolshop.com นะครับ ความสุดยอดของระบบพลังงานแสงอาทิตย์ ควบรวมกับ ระบบ ผลิตคลอรีนจากเกลือหรือระบบเกลือ และก็ระบบน้ำแร่ ระบบกรองทราย ถูกควบรวมอยู่ในชุดนี้ โคมไฟใต้น้ำก็เป็นแบบ DC ประหยัดพลังงานให้แสงสว่างนะครับ ที่สว่างจ้าและก็อายุการใช้งานยาวนาน ทุกอย่างถูก ทำขึ้นมาเพื่อพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ และก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ สนใจงานชุดนี้อย่าลืมโทรเข้ามาสอบถามนะครับ LINE add เข้ามาพูดคุยกัน และพบกับผมปีชาในตอนถัดไปสำหรับวันนี้มีเท่านี้สวัสดีครับ